Jack it up.
Vigo Vigo กระบะพันแกร่งต้อง Vigo Vigo ปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G ปี สิบสาม สีขาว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  อันนี้เอาเป็นสปอร์ตเนาะ อ่ะเอาเลยเหรอเอาอีกแล้วเหรอสวัสดีครับท่านผู้ชมโอ้ช่วงนี้โป๊ะบ่อยครับกลับมาพบกับผมพิกเพอร์เฟกครับโอ้โหเล่นกันตลอดเลยเล่นตัวเองกันแหละนะหาคอนเทนต์ใหม่ๆไม่น่าเบื่อครับสวัสดีทุกท่านครับอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการครับเราอยู่ที่ Perfectcar โชว์รูมรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับวันนี้ผมมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าร้านของเราอยู่ที่ซอยลาซาลแปดสิบเจ็ดเขตบางนากรุงเทพมหานคร ใครอยากได้รถครับใช้เงินเพียงหนึ่งร้อยบาทครับไม่เก็บเพิ่มค่าทำสัญญาค่าจัดค่าจองค่าตั๋วรถค่าโอน ใช้เงินเพียงหนึ่งร้อยครับย้ำว่าหนึ่งร้อยเท่านั้น มาเริ่มรีวิวกับอีกหนึ่งคันครับกับรถกระบะที่เป็นที่ยอดนิยมครับสำหรับแบรนด์ Toyota ด้านหลังผมเลยคุณได้ยินมาอยู่แล้วนี่กระบะ Toyota Vigo เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G ครับตัวท็อปสุดเลยปี สองพันสิบสาม สีขาวสภาพเนียน คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นพูดกันแบบนี้นะครับ ลักษณะเด่นครับของเจ้า Toyota Vigo เป็น VigoChamp มีสกู๊ปดักลมครับบริเวณฝากระโปรงหน้าเจ้าของเก่าแต่งชุดโครเมียมครอบมาให้ด้วยสวยงามนะ มันเข้ากับกระจังหน้าครับที่มีสีเป็นโครเมียมเหมือนกัน กรอบโครเมียมตรงกลางครับเป็นสีเทาเมทัลลิกเทาด้านสวยงามแบบนี้เลยด้านล่างมีไฟตัดหมอกครับแต่งกรอบโครเมียมมาอีกเช่นกันครับแล้วโครเมียมที่แต่งมาให้ ไม่มีพวกลายน้ำลายแตกแบบไหนเลยนะใสๆเนียนๆครับโคมหน้าใหญ่ครับชัดเจนครับนี่คือเจ้า Vigo มีของเสริมด้านหน้าครับเป็นกระจกมองมุมด้านหน้าและด้านข้างเวลาคุณถอยเข้าเทียบฟุตบาท พูดแบบนี้ครับ Vigo ใครรู้จัก Toyota ต้องรู้จัก Vigo อันนี้เป็นตัวยกสูง smart cab เปิดได้ครับ พอตัวสูงก็ต้องมีคิ้ว คิ้วใหญ่ใหญ่โตมโหฬารสีเดียวกับตัวรถนะครับสภาพเนียนมากยางที่ให้มาครับเป็นขอบ สิบหก นิ้วล้อแม็กอัลลอยยาง Bridgestone รถของเราทุกคันที่เอาเข้ามาครับคัดแบบเน้นๆดูด้านข้างของตัวรถกันบ้างครับประตูใหญ่ครับบานโตผมบอกแล้วว่าเป็น smart cab ขออนุญาตเปิด โอ้อวดกันหน่อย กับความกว้างครับที่เขาให้มา ไม่ต้องเหมือนสมัยก่อนครับใน Vigo ตัวแรกๆเวลาคุณจะขึ้นรถแต่ละทีเปิดประตูมาต้องมาโยกแบบนี้ ไม่ต้องแล้วนะ คุณเปิดแบบนี้ได้เลย นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ยอดนิยมมากสำหรับเจ้ารถที่เป็นแบบ Smart Cab ประตูหลัง cab เปิดได้ อ่ะมาไล่รายละเอียดด้านนอกกันต่อครับกับด้านบนมี คิ้วครับกันศาสตร์โลโก้ Toyota ของแท้แข็งแรงทนทานกาวไม่หลุดไม่ร่องไม่ร่อนสีไม่ซีดกระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมครับพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง อันนี้ปรับพับไฟฟ้าได้นะครับไม่มีปัญหาโลโก้ครับ Hilux เป็นรุ่นของเขาแต่ไหนแต่ไรแล้วกับเครื่องยนต์แบบนี้ครับในหน้าแชมป์คือ วี เอ็น Turbo Turbo แปรผัน อันนี้เป็นเทคโนโลยีของเขามือเปิดสีเป็นโครเมียมครับ มีการลอยกันเล็บมาให้โลโก้ Toyota ของแท้ออกศูนย์เหมือนกันบันไดชายข้างครับสีเงินตัดด้วยยางสีดำสวยงามแล้วตัวนี้กันลื่นด้วยนะผมชอบมากใครที่เคยใช้อยู่ผมพูดอย่างนี้ครับรถทุกอย่างครับส่วนใหญ่ที่เป็น Toyota ผ่านผมมาหมดแล้วเพราะผมเป็น เขาเรียก brand loyalty เป็นครอบครัวครับเป็นคนที่เกิดอยู่ในครอบครัว Toyota ครับอยู่ในโรงงาน Toyota มาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน
กินน้ำมันเครื่องตั้งแต่เด็ก
ผมชอบมากสำหรับแบรนด์นี้ เรารักเขาจริงๆแล้วแบรนด์เขาก็มีกันมาถึงห้าสิบปีแล้วนะสำหรับแบรนด์ Toyota ที่อยู่ในไทย
โตมาได้เพราะ Toyota เลย
โตมาได้เพราะ Toyota เลยนะครับไล่กันต่อกับด้านหลังครับตัว G ตัวนี้พิเศษมากมีกล้องถอยให้ในรถกระบะยุคนั้นมีกล้องถอยให้นี่ไม่ธรรมดานะผมบอกเลย นะครับมันต้องควบคู่กับหน้าจอที่ต้องมีให้มันแน่นอน ไฟเบรกดวงที่สามครับเป็นกรอบสีเงาสีเงินสีขาวแล้วแต่ท่านจะเรียก นะครับ พร้อมกับโคมด้านท้ายครับเป็นสีแดงเว้าตรงกลางให้เป็นสีเงินครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถ ด้านท้ายดูสวยขึ้นครับมาพร้อมกับบันไดท้ายด้านหลังที่ข้างบนเป็นพลาสติกกันลื่นอย่างดีและเป็นสีโครเมียมเงาๆแบบนี้ไม่มีขี้เกลือนะจ๊ะบอกเลย สวยงามครับสัญลักษณ์โลโก้ด้านข้างบ้างครับกับคำว่า P-Runner คือกระบะยกสูงครับที่ขับเคลื่อนสองล้อเขาเรียกว่า P-Runner แบบนี้ด้านหลังก็มีคิ้วให้เช่นกันนะครับสวยงามบางคนอยู่ครบยางสภาพพร้อมใช้ Bridgestone ล้อขอบสิบหก สภาพสีผมพูดโดยรวมครับคันนี้รถใช้น้อย ถ้าเทียบตามปีรถแล้วใครมองหารถกระบะ Vigo ผมแนะนำคันนี้เท่านั้นแบบนี้เลย มาถึงภายในกระบะ Vigo ของเรากันบ้างครับผมบอกเลยว่าใน Toyota Vigo คันนี้ครับพิเศษสุดๆครับเพราะว่ามีเป็นระบบ เกียร์อัตโนมัติ กระบะแคปเกียร์ออโต้ผมบอกเลยว่ามือสองหายากนะจ๊ะ Perfectcar เราจัดมาให้แล้ว ระบบเกียร์เป็นขั้นบันไดครับ มี D ดี สี่ ดี สาม แอล สอง Low ขึ้นเขาลงห้วยได้แน่นอนใช้งานง่าย ไม่งอแงเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ครับ ในระบบ วี เอ็น Turbo ผมบอกเลยว่า ใช้ในรอบต่ำนะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย รอบ สามพัน รอบเนี่ยประมาณโอ้โหมันกำลังขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าคุณกระแทกไปสัก สามพันห้าร้อย มันอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับถ้าจะให้กระตุ้นแบบนั้นก็คุณไปปรับแต่งเครื่องเอาแต่คันนี้เขาบอกเลยว่าเครื่องเดิมมาได้ออปชั่นกันก่อนดีกว่าครับพวงมาลัยหนัง นะครับเป็นพวงเดิมนะครับหนังไม่ได้หุ้มใหม่สภาพพร้อมใช้แล้วดูพวกปุ่มครับ ปุ่มยังเป็นปุ่มเดิมครับปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกสั่งการด้วยเสียงควบคุมหน้าจอมัลติฟังก์ชัน ผมให้ดูครับรถปีสิบสามใช้มือเดียวครับพี่มีแค่ตรงนี้นิดเดียวครับสิ่งที่เขาใช้ทุกวัน นะครับรถพวกนี้ต้องดูครับสิ่งที่เขาใช้ทุกวันคือพวงมาลัยปุ่มแอร์ครับหัวเกียร์ ให้สภาพรถมันเป็นตัวตัดสินครับว่าคันนี้เขาใช้รักษาไหมใช้น้อยจริงไหมรถปีสิบสามคันนี้ย้ำอีกทีนะว่าเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น และรถของเราเป็นเลขไมล์แท้นะครับไม่กลับไม่กอไมล์ ดูสภาพคอนโซลต่อ สีดำครับ ตามสไตล์ของ Vigo ก็เป็น เป็นตัวพลาสติกลื่นๆแบบนี้ครับฝังแอร์แบ็กมาให้ครับคู่หน้า ปุ่มแอร์ทุกอย่างอยู่สภาพสวยงามหน้าจอมีให้ครับกล้องถอยหลังมีแน่นอนนะครับเพราะเราไล่กันมาแล้วทีละออปชั่น แล้วก็ชัดเจนด้วยในรถสมัยนั้นยังใช้ได้ในยุคปัจจุบันนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็มีโหมด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับบลูทูธวิทยุจะต่อ เอ ยู เอ็กซ์ หรือจะเข้าแมปเมิบได้หมดผมบอกเลยว่าแจ๋วจริงๆออปชั่นเขาแล้วก็มี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ตรงนี้ครับ ที่จุดบุหรี่มีให้สองฝั่งนะครับคอนโซลเดียวจะเป็นคอนโซลชุดเดียวกับใน Toyota Fortuner หน้าแชมป์เลยนะครับนะเพราะเขาใช้โมเดลกันโมเดลเดียวกันตั้งแต่หน้ารถคอนโซลนะครับแล้วก็เบาะภายในคู่หน้าเหมือนกันเลยเป็นเบาะหนังนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นหนังดำนะครับ เดินด้ายแดงครับเพิ่มความสปอร์ตมาให้ แม้กระทั่งตัวแผงประตูนะครับก็ให้มาเหมือนกันนะครับให้รับกับตัวเบาะของรถ สภาพโดยรวมผมมองเลยว่าคันนี้ดีนะครับคุณต้องหาไปใช้ในบ้านอีกคันหนึ่ง และต้องย้ำว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้แคปปีสิบสามราคาเบาๆนะครับถ้าคุณช้าคุณไม่ได้เป็นเจ้าของเขาแน่นอนนะครับเพราะรถเกียร์ออโต้แคปยกสูงนานๆจะเข้ามาทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูสภาพห้องเครื่องกันบ้างครับว่าเป็นยังไงคันนี้ มาถึงห้องเครื่องสำหรับเจ้า Toyota Vigo คันนี้กันบ้างครับเครื่องยนต์เป็นขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี อันนี้ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมแล้วก็ มาควบคู่กับแรงม้าอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ตัวถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ถือว่าใช้ได้เลยครับสำหรับเจ้า Toyota Vigo ดูสภาพรถครับคันนี้เนียนมากนะครับดูห้องเครื่องน็อตคานทุกอย่างอยู่ในจุดเดิมของเขาไม่เคยแกะแม้แต่อย่างใด นะครับสติ๊กเกอร์มอกเพจเครื่องยังอยู่ครบ ใครที่ดูรถไม่เป็นครับผมย้ำแบบนี้ว่าเข้ามาหาเรา Perfectcar เดี๋ยวผมจะสอนท่านดูนะครับรถ ทีละจุดทีละจุดเลย แบตเตอรี่ครับเจ้าของเก่าก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับเดือนแปดปีหกสาม นี่เพิ่งเดือนอะไรเองเดือนสิบ เพิ่งเปลี่ยนมาเอง
เพิ่งเปลี่ยนหมาด
นะครับก็บอกเลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้จริงๆนะครับเรายังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็ขัดเคลือบสีให้อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพรถนะครับระบบทุกอย่างครับอีกยี่สิบเก้ารายการให้คุณลูกค้าก่อนส่งมอบด้วยไปฟังราคาคันนี้กันดีกว่าครับว่ามันจะเนื้อหาเหมาะสมกันหรือเปล่า สำหรับใครที่รอฟังราคาคันนี้ครับผมบอกเลย คุณมาหาเราในวันนี้ครับราคาพิเศษสุดๆครับกับเจ้า Toyota Vigo สองจุด ห้า G ปี สิบสาม เกียร์ออโต้ยกสูง Prerunner แคปเปิดได้โอ้พูดยาวจริงกับราคา สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับและยังมีโปรโมชั่นพิเศษครับเขาเรียกว่าโปร top up จองเท่าไหร่รถเพิ่มให้เท่านั้นสูงสุดถึง สองหมื่น บาท ถ้าใครสนใจครับเบอร์โทรอยู่ทางด้านล่างของคุณแล้ว ยกหูมาหาเราเร็วใครที่โทรพาภายในสิบนาทีนี้ พิเศษสุดๆครับ ผมมีรอยยิ้มมอบให้คุณลูกค้ากลับไปด้วย <laughs> แต่ก็ตกใจเลยว่าจะแถมอะไรแน่นอนครับออกกระเซาเย้าแย่กันไปเรื่อยครับเราสนิทสนมกันอยู่แล้วเป็นพี่น้องชาว Perfectcar ยังไงครับรถของเรามีการรับประกันหลังการขายด้วยนะให้สูงสุดหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการช่วยเหลือตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหนึ่งปีเต็มครับผม ก็ใครที่สนใจรถแบบนี้ครับกับการบริการดีๆแบบนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับ Facebook YouTube กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กันอีกต่อไป สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับขอตัวลาไปก่อนครับทุกท่านและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ